จันทร์อังคารพุธพฤหัสจันทร์สีเหลืองสีเหลืองพุธสีอะไรอะ เขียว ใช่เหรอฟ้าใช่เหรอพุธพฤหัสพฤหัสสีส้ม อันนี้มันฟ้าหรือม่วง <laughs> อันนี้ม่วงใช่ไหม สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ EP ที่ 7 ของ Master EDU นะคะ เย้ แล้ววันนี้นะคะเราก็อยู่ใจกลางเมืองเลยค่ะ หลายๆคนอาจจะคิดถึงเกาหลี ตอนนี้ยังเดินทางไปเที่ยวไปช้อปปิ้งไม่ได้ใช่ไหมคะเชคก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะ คิดถึงการช้อปปิ้งของกินอาหารเกาหลีมากๆเลย เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะพิเศษเลยวันนี้ EP ที่ 7 ของ Master EDU เราจะพามาเที่ยวเกาหลีทริปแบบย่อมๆนะคะ เพราะว่าเราอยู่กันที่ร้าน Jidubang Market ค่ะ ซึ่งร้าน Jidubang Market นะคะ ก็อยู่ใจกลางเมืองเลย แล้วก็เดินทางง่ายมากๆเลยค่ะสำหรับใครที่มา MRT นะคะ สามารถมาลงที่สถานีศูนย์วัฒนธรรม แล้วก็ออกมาที่ทางออก4เดินมานิดเดียวถึงที่ร้านเลยค่ะ ที่ร้าน Jidubang Market เขาบอกว่าเป็น ร้านขายของนำเข้าจากเกาหลีที่ใหญ่ที่สุดในกรุงเทพเลยนะคะ ในนั้นจะมีอะไรบ้าง จะมีของกิน มีของให้ช็อปเยอะแยะแค่ไหน เดี๋ยวเราตามกันไปดูข้างในเลยนะคะ ไปดูข้างในกันค่ะ หลังจากที่เดินเข้ามาก็จะเป็นโซนไอศครีมนะคะ ไอติมจากเกาหลีเยอะแยะมากมายเลย ใครคิดถึง รสชาตินี่ เดี๋ยวขอโชว์นิดนึง จะมี ไอซ์โยเกิร์ตตัวนี้ที่ดังๆ ที่เราคุ้นเคยกันที่นี่ก็มีเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวให้ดูราคา 38 บาท ไม่แพงมากนะคะ อันนี้ชอบมาก เมื่อก่อนคือเวลาไปเกาหลีจะซื้อเป็นแพ็คใหญ่ๆเลยอะค่ะมากิน มันจะเป็นเหมือนข้าวพองอบกรอบ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นธัญพืชอะค่ะ ธัญพืชหลายๆตัวรวมกันแล้วแค่10 บาทเอง อร่อยมาก ใครมาอยากให้ชิมตัวนี้ นอกจากพวกของกินแล้วนะคะ ก็ยังจะมีเป็นในโซนของ จานชามเครื่องครัวเล็กๆน้อยๆสไตล์เกาหลีด้วยนะคะ สำหรับโซนแรกเลยนะคะ ที่เราจะไปดูกันค่ะ ก็คือโซนอาหารแช่แข็งมาดูว่าในนี้จะมีอะไรบ้างนะคะ ที่เห็นเลยค่ะจะมีแฮมสำหรับไว้ทำคิมบับด้วย ซึ่งราคาไม่แพงเลยนะคะ แค่ 53 บาทเอง มีของโปรดเราอีกเช่นกันค่ะ เขาจะเป็นโจ๊ก นี่อันนี้เป็นโจ๊กเห็ดบูโกกิคือเขาจะมีหลายรสมากเลยนะคะเป็นโจ๊กสำเร็จรูปแค่แบบเอาไปอุ่นแล้วก็ทานได้เลยอันนี้เรา จะบอกว่ารสชาติอร่อยมากเวลาไม่สบายหรืออยากกินอะไรที่ ง่ายๆอุ่นกินแล้วปุ๊บสบายท้องเลยค่ะ ตอบโจทย์มากตัวนี้แนะนำเลยโจ๊กเกาหลีเขามีหลายรสด้วยนะคะนอกจากนั้นก็มีพวกกิมจิซุปด้วย ที่เป็นแบบสำเร็จแล้ว ของเยอะมากๆเลยนะคะใครที่แบบอยากทำอาหารเกาหลีเองแบบไปอ่านสูตรจากในอินเทอร์เน็ตแล้วอยากจะได้พวกอุปกรณ์เครื่องเคียงเครื่องเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เนี่ยมีครบเลย ใช่วัตถุดิบเอยอะไรเอย แล้วก็อันนี้ ไวรัลอีกเช่นกันตัวนี้ดังมากๆเหมือนกันนะคะ Almond Spread รสชาเขียว ซึ่งราคาก็ไม่แพงเลยนะคะถ้าเทียบกับร้านฮิ้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะถือว่าถูกมากเลยนะแค่295 บาทเอง มีหลายอย่างด้วยโซนต่อไปโซนที่ทุกคน love ขนมเกาหลี <laughs> ดูกันค่ะนี่ โซนอัลมอนด์ เป็น ถั่วอัลมอนด์รสชาติต่างๆนะคะรสที่ชอบมากๆเลยที่เค้ก love มากเมื่อก่อนคือเวลาไปเกาหลีจะต้อง มีต้องหิ้วเลยก็คือจะเป็นรส cookie and cream อันนี้อร่อยมากแล้วก็รส Honey Butter Cashew Nut อันนี้ก็แนะนำมากเหมือนกันนะคะ แล้วก็ใครที่แบบไม่ชอบรสชาติเลี่ยนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่มีรสหม่าล่าด้วยอันนี้คือแบบ เผ็ด ถึงใจแซ่บอร่อยมากเคี้ยวเพลินด้วย เนี่ยค่ะความเป็นขนมเกาหลีมันก็ packaging มันก็จะแบบ cute ๆน่ารักมันจะมี ลูกอมเอยขนมเอยใช่ไหมความ packaging ความน่ารัก เครื่องดื่มที่เรารัก กาแฟวินเซนโซของคุณทนายวินเซนโซนะคะตอนนี้ ถ้าใครดูซีรีส์วินเซนโซจะเห็นว่าแบบ มีบ่อยมากในซีรีส์แล้วก็ เครื่องดื่มที่เค้กรักตัวนี้เป็นชาข้าวโพดเกาหลีที่รสชาติ อ่อนๆกลมกล่อมได้ยินคนบอกว่าถ้ากินตัวนี้ค่ะจะช่วยแบบลดบวมเวลากินโซเดียมกินมาม่าเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยตัวนี้จะช่วยลดบวมซึ่ง มีติดบ้านไว้เหมือนกัน
Mission ประจำ EP นี้ของครูเค้กนะคะ ให้ไปหยิบสินค้านะคะที่เป็นตัวแทนของสีของแต่ละวันนะคะ อย่างเช่นวันจันทร์ก็คือจะดีต้องหยิบสินค้าสีเหลือง อังคารหยิบสินค้าสีชมพูนะคะ โดยเราจะมีเวลาจำกัดให้ 2 นาทีเท่านั้นค่ะ หยิบมาแล้วก็เดี๋ยวครูเค้กจะมาชิมและรีวิวสินค้านั้นๆนะคะ ว่าเป็นยังไง ถ้าพร้อมแล้ว ไปดูกันเลย
แค จันทร์อังคารพุธพฤหัสจันทร์สีเหลืองสีเหลืองจันทร์อังคารอังคารสีชมพูพุธสีอะไรอะ เขียว ใช่เหรอฟ้าใช่เหรอพุธพฤหัสพฤหัสสีส้มเดี๋ยวสีส้ม พุธสีเขียวเหรอ พฤหัสสีส้มศุกร์สีฟ้าเสาร์ ม่วงน้องม่วง อันนี้มันฟ้าหรือม่วง <laughs> อันนี้ม่วงใช่ไหมที่ต้องหาฟ้าใช่ไหม ฟ้ากับแดง โอ้ย mango 1 2นี่ครบแล้ว1 2 3 4 5 6 7จ้า และนี่ก็คือ วันจันทร์ถึงอาทิตย์ที่เรา หยิบมาได้ทั้งหมดนะคะเดี๋ยวมาดูกันเริ่มจากวันจันทร์สีเหลือง วันอังคารสีชมพู <laughs> วันพุธสี เขียวใช่ไหมคะ วันพุธสีเขียวน้องช็อกโกบีวันพฤหัสสีส้มค่ะ choco chip วันศุกร์สีฟ้า วันเสาร์สีม่วง แล้วก็วันอาทิตย์สีแดง <laughs> มุก วันพฤหัสสีแดง แล้วก็เวลาที่ทำไปได้นะคะประมาณ1 นาที เพราะฉะนั้น mission นี้ก็มงลงไปนะคะ โอเคค่ะแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันว่า วันจันทร์ถึงอาทิตย์เนี่ย ทุกอย่างที่เราหยิบมาได้รสชาติเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวเราจะมารีวิวของที่ เราได้ทำการหยิบมาทุกวันนะคะมาเริ่มจากวันจันทร์ก่อนก็ น่าจะเป็นขนมกล้วย มันเป็นรสชาติหวานๆเป็นแบบข้าวพองกรุบกรอบรสกล้วย อันนี้ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ไม่ชอบขนมกรุบกริบหวานๆวันอังคารสีชมพูเขาเขียนว่าเป็น honey apple จะเป็นขนมเกี๊ยวๆแบบนี้เดี๋ยวลองชิมนะ มันหวานนะ ไม่ค่อยชอบขนมหวานๆเท่าไหร่แต่ว่าถ้าใครชอบก็อาจจะชอบนะคะมันเป็นรสชาติน้ำผึ้งกับแอปเปิ้ลวันพุธสีเขียว เราได้ขนมมันฝรั่งช็อกโกบีมาค่ะ มันเป็นเฟรนช์ฟรายค่ะทุกคนถ้าเป็นเฟรนช์ฟรายกรอบๆ จิ้มกับซอสมะเขือเทศอันนี้น่าจะอร่อยเฟรนช์ฟรายกรอบ อันนี้ recommend มีนิ้วด้วยตึ้ง อันพฤหัสสีส้มใช่ไหมคะสีส้ม choc chip นะคะเป็นคุกกี้อะใครชอบ อันนี้หอมอะหอมความ ความ choc chip หอมเนย อันนี้แนะนำ ต่อไปนะคะสีฟ้า วันศุกร์อู้ ไอติมมะม่วงค่ะ mango ice cream ดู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  เฮ้ยอันนี้เขาเหมือนมะม่วงทั้งแบบทั้งลูกเลยอ่ะ ขอชิม รสชาติเหมือนมะม่วงจริงๆมาก texture คือใช่เลยมะม่วงปั่นทำไอติมอร่อยอันนี้อร่อย นี่แนะนำนะคะ วันเสาร์สีม่วงค่ะ แล้วก็มีขนม ตะดงเวเฟอร์ไส้ครีมนะคะ สีม่วงเรามาชิมกัน เขาบอกเป็นไส้ white hazelnut อันนี้อร่อยแนะนำนี่ให้วันสุดท้ายนะคะ สีแดงค่ะ เป็นไอศครีมน่าจะเป็นไอศครีมสตรอเบอรี่เชอร์รี่ เฮ้ย น่ารักมากเลยอ่ะ สดชื่นมาก อันนี้ให้ ตรึง เอาละค่ะ ขนมที่เค้กทดลองกินไปเมื่อสักครู่นะคะ ก็เป็นความชอบส่วนตัวของเค้กล้วนๆเลย บางคนอาจจะชอบก็ได้ ยังไงลองไปซื้อขนมเกาหลีมาชิมกันได้นะคะ ยังไงต้องขอขอบคุณที่ร้าน JidubanG-Market มากๆเลยนะคะ ที่เอื้อเฟื้อสถานที่สำหรับซุปเปอร์มาร์เก็ตเกาหลีที่ใหญ่ที่สุดในกรุงเทพ ยังไงใครอยากลองชิมขนมแบบไหนไปลองกันได้นะคะใครอยากให้เค้กไปทดลองกินอะไร ไปทำ mission อะไรอีก ลองคอมเมนต์บอกใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ยังไงฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe Master EDU ของเราไว้ด้วยนะคะสำหรับ EP นี้ลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย